สบายดีสบายดีเบิดทุกคนพี่น้องจ้าสบายดีตอนเช้า ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ตอนนี้ขี่รถอยู่ มาบ้าน ไป เรือนบาวาเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเราสิไปหยังเรือนบาวา เมื่อนี้คือมาแต่เช้าแท้ ไป พนักงานขับรถ
ก็ใส่ดัง
ของแท้
แต่คือคิวเคย
นางซิว วันนี้บรรยากาศครึ้มๆพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ฝนบ่ตก มืดครึ้มซื่อๆ เมื่อวานนี่ก็มืดโงดมาบักใหญ่หนึ่งครับบ่ตก
คือ ตอนนี้แบบแยกแยก
แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่แดด เพราะว่ามันมืดครึ้มบวกมาอยู่ สิฮอดแล้วพี่น้อง หัวสั่นหัวคอนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ตอนนี้เรามาฮอดแล้วเนาะ เพราะว่าเราขี่รถเด้
โอ้ยลืม บรรยากาศเลย เอาใครไปตีขาสิ
จากเราอยู่หรือบ่ มาว่าเราบ่อยู่จ้ะ
เราต้องอยู่ ที่มา
พอดีมาฮอดพี่น้อง
เบิดไปแล้วทางหนึ่ง
เบิดไปละทั้งหนึ่ง ที่เฮามาในมื้อนี้นะทุกคน
คือเก็บแต่มื้อเช้า
เพราะว่ามันมีเจ้าเดียวอยู่ในนี่เด้ ก็คือเฮาสิมาเอา แมงจิหรีดจีนายนั่นเองเนาะพี่น้องป๊าดโธ่ ธุรกิจของพ่อบาวาพี่น้อง
มันกินเลย กิน
อืม ป๊าดเป็นพันๆตัว
สองอัน
บอกยังพันโตเนาะแต่โลนึงมันก็กลัวละพัน
กลัวอยู่บ่จักเนาะ อ้อโธ่เสียงห้องสนั่นอยู่พี่น้อง
อันนี้คือยังไข่มัน
เอ้ยเอาไข่มัน
ตัวนั้นน่ะพอกไข่บ่
จับเบิดแล้วมื้อเช้านี่ห้องก็เฮ็ดแล้วนี่
สองสี่หก
เอา
สี่สิบสอง
เอาไปขายแน่ละบ่นี่นะ
หึ
เอาไปขายแน่แล้วคือยัง
ขายแล้ว
อืม ตัวนี้เป็นไข่มันบ่
ก็มันบ่พอกันแล้วจะมาจับทางนี่นะปกติตัวนี้บ่ทันได้ได้ไข่ซ้ำ
เปิดออกหน่อยเปิดพูดพูดเปิดออก นี่พี่น้องอันนี้เป็นไข่มัน
เดี๋ยวมันออกแบบนี้ ตัวน้อย
บัดพอมันออกมาเป็นโตแล้วเจ้าก็เก็บมันใหญ่ใส่หม้องนี้บ่
บ่แหละตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้โต้งโต้งตัวนี้ก็ใช่ตัวนี้อีก
อืม
เพราะว่ามันก็ ตัวนั้นมันก็โต้งแล้วก็
เพิ่นเก็บไปแล้วพี่น้องรอบหนึ่งอัดไว้ให้แล้วไหม บ่พอกัน มันแบบบ่ได้คือแมงจีนายไปเยี่ยงอยู่ทุ่งเด้อ
มันมัน
จีนายธรรมชาตินะมันนั่นก็ไข่อยู่หักแต่ว่ามันบ่แซ่บพี่น้อง
คิ้วหยา
แม่น แต่ว่าอันนี้เพิ่นเลี้ยง
อันนี้มันผัด
ใส่หัวอาหารคักแน่
อาหารมักอื้อ
แต่ว่าเอาให้มันกินน่ะคือหมักอือพี่น้องนี่ๆๆๆ
ๆไม่ใช่ตัวนี้
แต่ว่ามันไข่ไปแล้วอันนี้คือไข่เพิ่น ไข่มันน่ะเพิ่นแยกออกไว้แล้ว
ตัวนี้บ่ทันได้ได้ไข่เลยตัวนี้ เพิ่งเปิดบ่อ
แต่ว่า เอาบ่อนให้มันส้นน่ะก็คือถาดไข่เนาะ
จะได้แล้ว
มันก็บ่ต่างหยังกับจีนายอันนี่เฮาอะ
เออแต่ไม่ใช่ง่ายของเราเนี่ยเจ้าก็เอามาเลี้ยง
จีนายอันเฮาไปเยืองนี่ นี่ๆใส่เบิ่งพี่น้องโอ้กล้องก็ได้ มันบ่โฟกัสซ้ำพี่น้อง จีนายดำจีนายอันนี้แหละจีนายบ้านเฮา
เฮ้ยมันครบไหม นี่
ป๊อดโธ่
เออ
แต่โคก
ตามหมดให้กันหลายเนาะ
ไข่มันน่ะเจ้าไปซื้อใช้ซื้อต่อเขามาบ่
อืม
ตอนแรกมันคือเข้ามานะ
คือก็คือตั๊กแตนนี่ใช่ไหม
อืม แล้วก็พอกออกเรื่อยๆบ่
อืม
ว่า
ป๊าด
มัน
บ่ได้
เป็น
ขึ้นหน่อย
ได้
หมื่นๆโตเว้ยพี่น้องเอ้ย
มันขึ้นมาเดียว
ยังเอาไปขายเลยรอบนึงนี่นะ
เออบุคคมเอาไปมาเจ้านี่แต่ที่นายสิบส่งแค่ทงละร้อย
อืม บ่พอกัน ถุงละร้อยบาทพี่น้องแป๊บเดียวเบิด สิบถุง
บ่พอยังมาได้เอาให้มึงใหม่
อืม มีแต่ตัวนี้
แต่ว่าเพิ่นขายโลละสองร้อยบาทพี่น้อง
ครึ่งโลก็เหลือกิน
ซื้อครึ่งโลก็ร้อยบาทก็เหลือกินแต่ว่าอันนี้เราซื้อไปหนึ่งโลเนาะ
มีแต่ขี้มั้ง
ขี่ก็เคาะรถแล้วเฮ้ย อืม ตัวนี้บ่ทันได้เอาไข่ได้บ่ทันได้เก็บไข่ได้ตัวนี้
ป๊า ดพี่น้อง
มันอยู่ขึ้นดังผานะ
ตัวนั้นน่ะเก็บแล้ว
เบิ่งแหน่มันขึ้นไปนำเจ้านะ เออใส่อันนี้ติดไว้แล้วมันมันบ่ขึ้นเนาะ
อืม
อืมกวดผึกกวดผึกเลยพี่น้อง
ไม่อีหยังก็อีนี่มาเห็นแล้วว่าหาไล่ลูกคุบ สะอ่อนมันว่า
โลละ โลละสองร้อยพี่น้อง ว่าเป็นตาเฮ็ดขายอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยมันเฮ็ดยากอยู่กระทั่งก็เฮ็ดคู่คนนี่แหละ
<laughs> แม่นอยู่แต่ว่ามันก็แบบใช้เวลาโดนเนาะ
เออก็เดือนหนึ่งเพื่อที่ได้เงิน
แม่นอยู่
ผู้ซื้อนั่นมันพอซื้อกินอยู่
แม่น
ร้อยหนึ่งนะกู
ใส่กับ
แต่ว่าอันนี้ผู้เฮ็ดก็ต้องลงทุนใช้หัวอาหารอีก
มันพิธีพิธันน้ำอัน
แม่น
อันนี้ลงทุนแล้วก้อนอันนั้นก็
ระวังหมดระวังแมง ขนาดมันตายน้ำได้นี่แบบ
ไข่มันน่ะได้มาสีดน้ำ
อืม
ปกกี้สีดให้มันชุ่ม
อืม
มันแห้งมันก็บ่ขึ้น
บ่เกิดการเบิ่งยากอยู่
ตอนน้อยเฮาก็ให้น้ำมันก็ยังปกกี้ส
คันผู้บ่พิธีพิธันีก็เฮ็ดบ่ได้ปานใดเด้อ
ด
แบบว่าต้องใช้ความดูแลขนาดเนาะ
อืม
ยามกลางคืนก็ได้มารักษาขี้เกียจขี้เกียจก็มักคือหยัง
แต่ว่าเพิ่นน่ะเคยเฮ็ดมาก่อนแล้วพี่น้อง เพิ่นรู้วิธีแล้ว
ตัวนี้บ่ทันได้เก็บไข่ได้เพิ่นว่าสิเก็บมื้อนี้
มันถึงยำอันนั้นนะ
อืม
บ่ต้องไป
นี่นี่พี่น้อง
บ่ต้องไปหาเยื่องยากแล้ว
เออบ่ต้องไปหาเยื่องให้มันยากอันนี้นะโอ
ให้มันลำบากลำบน้ ซื้อกินร้อยหนึ่งอู้ตามสิกิน
แต่ว่าผู้ซื้อมันพอซื้อได้พี่น้อง
เออผู้ขายก็พอเฮ็ดอยู่ขายก็อยู่ซื่อๆ
ป๊าดโธ่
เดือนละบ่คิดหยังหลายคิดเดือนละ สองพัน ก็เอาละเนาะ
แม่นนั่นแหละ
อ่า
ไล่ค่าหัวอาหารมันออกก็สิเบิดพอเท่าใดเนาะ
เออได้หลายอยู่ได้
กินหลายบ่
อืมหากทอดแต่ว่ามื้อใดเฮาก็ซื้อมาเลี้ยงหมูเด้ก็เลยเออตัวนี้เป็นตัวเสริม
ป๊า ดพี่น้อง
มื้อตอนเช้านี่ให้สองโล ตอนแรกได้ให้อีกได้สองโล
อืมมันกินอยู่ได้เปลืองอยู่ได้
สังเกตเบิ่งมันกินดีกว่ามึงเอาบักอือลงไปนะมึงไงพู
มันคือใหญ่ๆใหญ่ๆ
อันโฮงนั่น
เอ๊ะ
เนาะ
โฮงนั่นน่ะได้เท่าใดก็เว้ย
มันแบบหุ่มๆมันกินเลย
ได้สิบสี่ธงโฮงนั่นนะพังเบิ่งโฮงนี่สิได้จักธงเฮ็ดธงละร้อยนะ
ป๊า ดพี่น้อง
แต่หาข้าวหัวอาหารออก
แต่ซุมมันตายก็หลายเนาะมึงเนี่ย
หลายหลาย
หลายมันตายช่วงมันออกปีกมันกินกัน
อือ ใครแม่นบ่ตายนะแห้งบ่เว้ากินนายนะ
หนึ่งในพี่น้อง แบบคล้ายๆแบบมันกินกันเองรู้จักเนาะ
มันกินกันเองพวกมันลอกคราบแล้วมันก็
มันกินแบบตัวอ่อนมันเลยมันบ่แพ้กัน
มันหนีบ่ได้เด้
แม่นป๊า
มันหนี
แต่มัน
ดพี่น้อง
บ่ได้มัน
บ่ตายนะแห้ง
อันนี้เป็นจีนาย
ก็กัด
หลายสิหลายนะ
มันนั่น
เป็นหมื่นๆโตพี่น้องเอ้ยในนี้
คือแบบ
มัน
ว้า
เวลาเราเศร้าแล้วมันมีแต่ขี้
อันนี้ธุรกิจบ้านบ่าวาพี่น้อง ธุรกิจของพ่อกับแม่เพิ่นแต่ว่าเจ้าลูกชายเพิ่นยังเฮ็ดงานบ่ทันได้มาเนาะพี่น้องป๊าดโธ่แต่สะอ่อนเนาะคันไปเยื้องอยู่อัน ทุ่งนาแตกโคบๆนั่นนี่คนโอ้คือสิลั่งไปขนาด
เขาก็
กินเบิ่งโลดแห้งก็บอกจะแม่
ก็สิบ่ได้ขายนั่นแหล้ว
แต่ว่าถ้าจีนายธรรมชาติมันโอ้เพื่อสิหาเยื้องได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยส่ำหนึ่งบ่ค่อยเห็นดอก
ช่วงมันออกนี่ก็แถวพื้นนี่ดำหุ่งแต่มันตอนมันเกิดแรกๆนะมันขาดมันป่องมันออก
แบบเลี้ยงก็ต้องแบบว่าตอก
ป่อง
แนวอัดให้ดีพี่น้องแบบบ่มีปล้องเลย ติดไว้ข้างแน่ มันก็ออกบ่ได้ แต่ว่าสามารถเลี้ยงได้ตลอดแล้งตลอดฝนเนาะ เพราะว่าเพิ่นพอกไข่มันตลอดเดะ เวลามันไข่แล้วก็เอาเก็บไข่มัน แล้วก็เอาไปพอกใหม่ แล้วก็โตมันก็เก็บขาย บางคนก็เลี้ยงตั๊กแตน หากแถวบ้านน่ะคือบ่ค่อยเห็นเลยนะ
ว้ายบักนิ่ง
เขาเจ๊งเบิดแหละ
นิ่งมันปล่อยเบิดแหล้ว
เขาอันนะเฮ้ย
มันบ่ไหวนะ
เขาขัวกินเบิด
ตั๊กแตนเพิ่นบ่ได้แซ่บคืออันนี้เดะ
จักหน่อย
มันห่าว
มันอยากพาวอันนี้นะ
มันบ่ไข่เด้
แม่นอันนี้นะแซ่บกว่าจีนายนี่แซ่บกว่า
ข้าวย่ำบ่ไข่ อีกอย่างมันก็เขาปล่อยจักหน่อยนี่ มันสิลงเขาถ้าซ่อม
ป๊าดพี่น้อง ตาสะออนเว้ย แตกโคบๆพี่น้องเอ้ย อันนี้คือมีแต่จีนายทั้งนั้นเลย นี่นี่เป็นเยี่ยงอยู่ทุ่งนะได้ซ้ำกวดเอาซ้ำนี่นะถือว่า คุ้มค่าแล้วคืนหนึ่ง
เป็นลายแหละ
แม่น ป๊าดพี่น้อง มันก็บ่ได้ต่างหยังกับจีนายธรรมชาติเราดอกแต่ว่า มันก็จีนายอันเดียวกันแต่ว่าอันนี้
ก็ธรรมชาตินั่นแหละต่างแต่เขามา
แม่นเพราะว่าเราเลี้ยง
อันนั้น
เรามาเลี้ยงมาพอกเอาซื่อๆ ป๊าดพี่น้อง อันนี้เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุด เก็บนี่คือเก็บมาออกจนเบิดเลยบ่นี่นะ
เออบ่เหลือจักโตแล้ว
อืม
ก็เอาไข่มันพอหั้นแหละ
อันนี้นะ มันกัดอันนั้นบ่กัดเศษอันอาหารบ่
ขี้มันเด้
เออ
ขี้มันเด้อันนี้ บัดเวลาเราเช้าแล้วมันลงถังตอนเช้า
เศร้าออกแล้วก็เก็บเอาแต่โตมันพี่น้อง ป๊าด <laughs> คักอีหลีพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้เห็นผลงานก็ใช้เวลาเป็นเดือนพู้นเด้อ
พี่มาสิมาเห็นลายๆมานี่
โอ้ย ใช้เวลาโดนพอสมควรพี่น้อง
เดือนปลาย
รุ่น
เดือนน้อยๆ
ใครอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้เสียหายอิหยังเนาะ
เก็บมันเฮ็ดหยังเลย
เข้าขี้มันออก
แต่ว่าบ่อนมันอยู่บ่อนมันซนคือเป็นถาดไข่เนาะ แผงไข่
เราบ่โต้งจักเทื่อมันก็ไข่แต่ขี้มันน่ะ
แม่นติ
เออ
กระฮุบออกเลยค่ะ
เพราะว่าเกิดมามัน
แล้วเลยเฮ้ยงัวเฮาไปทางไหนเลย
มันบ่ได้พอมื้อมันก็
บ่เฮ้ย
เริ่มไข่แล้ว
แบบว่ามัน
มันไข่
ไข่ไวเนาะ
มันบ่พอห้านาทีมันก็แข็งแล้วเนาะ มันบ่ออกจากไข่
อืม
หัวยายนี่กูโดดคอกบูมาเฮ้ย ที่อันงอแล้วนะ
แต่ว่าตายก็ห่วยเป็นพันโตพู้นแหล้วพี่น้อง
อืมตายก็ร้ายคันมันบ่ตายนั่น ตายก็มี
มัน กินกันนำแหล้ว มันเป็นตัวอ่อนแล้วมันหนีบ่ได้เด้
แม่นแบบว่ามันอยู่กันหลายโตเนาะ ใช้อาหารก็ต้องเกลือคุมื้ออยู่หั้กแต่ว่า
มันกินแต่อาหารมันก็เบื่อเนาะ
ตัวซุมตัวซุมมันแก่แก่โตนะมันก็แบบแขวมันแข็งอะพี่น้อง
เออมันก็ไปกินซุปตัวอ้อ
มันก็ไปกินซุมตัวอ่อนมันก็เลยแบบตายกอง
เวลาเราเอา เอาหมกอื้อให้มันกินมันก็
ว่าที่ไปซื้อมาเฮ็ดเพิ่มมื้อนี้นะมันบ่พอได้เฮ็ดโฮม
มันก็บ่กินได้อาหารเราอาหารมัน
แขวมันคมขนาดเลย
ไปจักสี่โมงนี่นะสิโออยู่
เนาะยาวจนสุดพู้นโลด
อืมบ่สิเอาไปค้างคอกหมูมันต้องกิน
เฮาว่าจักว่าไคกว่าอั่นปลูกเห็ดอยู่บ่จัก
บ่
ปลูกเห็ดมันได้เร็ว
สิไปประมาทได้เฮ็ดกูนั่น
อันนี้มันก็ใช้เวลายาว
กูบ่ตายย้อนเฮ็ดได้แป๊บ
ถ้า
จะปลูกอยู่
เออบ่ได้ทิ่มได้เฮ็ดนะ
ปีนี้จะปลูกอยู่
ปลูกคือเก่าหั่นแหละ
ถ้าเราเฮ็ดหลายมันก็
อันนี้พัดเดือนละเทื่อเฮ็ดมันได้คู่มื้อได
ให้ หากแต่หั้น
อืม
มันเปลืองพื้นที่เราเด้นี่
หาเก็บบ่หินหลอดๆนะเอ้ยมาใส่มันจังบ่เน่าน้ำ
นี่พี่น้อง เก็บออกแล้วก็หัวอาหารมายายให้ ใส่ถาดคักแน่
ตัวบ่แข็งคืออันที่นายธรรมชาติแต่มันมัน
แม่นอยู่มันแซ่บ
อืมมันแซ่บ
ตายเร็วอันแม่อันนี้นะ
บางแน่น่ะกองคืออยู่ตายหลายอีดีเลยดอกนี่
แต่ตัวอันสดิ้งนั่นนานตาย
มันหักนั่นเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าซุเพิ่นกินบักอื้อเนี่ยมึงเนี่ย
แข็ง มันหักก็ใหญ่ไว้อยู่หักแต่ว่ามันแฮ่งตัวน้อยกว่านี้อีกแฮ่งสิหลายกว่านี้
พากันหุบมากินแซวๆ
หลาย
ตัวจิ้งหรีดน้อยๆนะเจ้าก็เคยเลี้ยงเลยเนาะ
เลี้ยงกูเอามานี่ในทางตัวนี้เอามาเลี้ยงแล้วมัน
นานใหญ่เบิด
มันตัวน้อยน้อยกว่านี้ทั้งใหญ่น่ะก็ พร้อมส่ำกัน
ตั้งแต่มันตัวน้อย
เออหามันตัวน้อยเพื่อเราสิได้โลขนาดส่ำนี้มันยังอัน โลเนี่ยมันก็เท่าใดแหละเพื่อหมอตัวน้อยมันสิส่ำใด
แม่นนั่นแหละ
ตัวหนึ่งก็บ่ได้น้อยๆเนาะ
แต่ว่าร้อยบาทนะมันบ่ได้น้อยๆเด้พี่น้อง
บ่แม่นได้อเฮ้ยร้อยโลปลายผู้ใดคันมาติดรวมกัน
โอ้ย
อากยามันและเอาลูกค้าไว้ก่อนเนาะ
แต่ว่าติดซิงคักแน่พี่น้อง แม่นอยู่
น้อยหลายใครก็สิอยากอันนั้นเอาเงินร้อยหนึ่งเชื่อสิได้
บ่ป้ายเด้เจ้าติดนี่เจ้า
แม่นนั่นแหละ ยุคคุมื้อนี่
บ่ข้อยติดให้บักแป๊บซื่อๆปกติข้อยก็บ่ได้ติดปานนี้
ติด เจ้าติดหกขีด
ถือเข้าตลาดเบิ่งได้ร้อยบาทน่ะสิได้อิหยัง
เออปกติมันก็ซ้ำนี้สี่ขีดครึ่ง
ครึ่งโลมันก็ปกติก็
ค่อย สี่ขีดครึ่ง
สี่อันห้าขีดห้าขีดมันบ่ได้เป็นสี่ขีดได้ครึ่งเลยอยู่กลางเลขหกเลขสี่นี่ห้าขีด
เออใครแม่นแท้แล้วมันสิอยู่นี่
ติดซิงพี่น้อง
เออหักค่อย
อันนี้มันอยู่เลขหก
เออมันก็โลไปของบักแป๊บนี่
ติดกิโล ตัวไปขายเนี่ยเนาะ
ระยะมันแหละ
ขายแล้วแล้ว
มือนักไว้ก่อนแล้วกูเกิดใช้ซื้อของเขาน้อยแหละ เพื่อที่ได้เงิน
โน่ไปซื้อเบิ่งแหน่อยู่ตลาดดงนะเช้าพันน่ะนิดเดียวนึง
เออบ่ต้องไปคิดว่ามันแล้วเนาะ เขาคิดว่าเฮาอยู่
<laughs>
ซื้อตัวเขาทอดแล้วนะแฮง
ได้ก็พอ
โอ้เมืองบ่ได้เป็นตะกินซ้ำ
มีแต่ใบมะกรูด
บ่แซ่บสำนะ
โอ้ยทอด
จักสิว่าจักมื้อเลยเนาะ
อืม บ่มีรสชาติ
ทอดแต่ละลายอยู่ปาก
อันนี้เฮากินอัน
เวลาไข่มันออกแล้วมันลงแล้วได้แสนี่มันไข่ไว้ในถาดอันนี้บ่
นี่เด้ที่มึงเฮ็ดอันนี้นะไม่ใช่เฮ้ยขาดไข่จัน
บ่เวลาเจ้าเก็บตอนมันปนกันอยู่ในนี่นะ มันอยู่ในถาดไข่บ่
อันใด
ไข่มันน่ะ
บ่พี่มึงเฮ็ดอันน่ะออกนี่เด้
เฮ็ดแล้วก็มันก็เข้าไปไข่ก็เดี๋ยวคือตั๊กแตนนะบ่แม่นบ่
ไม่ใช่เฮ้ยไข่จัน โอ้ย
อยู่พี่ มันมีมันมีบ่อนไข่คักแน่บ่
ใส่ เออ
ในก็เฮ็ด
น่ะบ่จักเลยนะ
เป็นการลงทุนที่แบบบ่ได้ค่อยเสียหายเพราะมันใด
โอ้ย
บูออกได้
นี่พี่น้องเอาน้ำมาให้กินก็กิน
เอา
เพิ่นสิใส่เป็นบักหินเนาะ
ใช่
เฮ็ดแบบคล้ายๆแบบธรรมชาติ แต่ว่าวางถาดอาหารก็แบบ ใหญ่ๆไว้โลดก็ลองกินเองมัน แต่ว่าจุดมักของมันก็คือแบบพวกหญ้าเนาะ หญ้ากับเศษพวกอาหารมักอึจังซี้
ผู้ว่าเจ้าคือเฮ็ดหลายแท้แม่ห้วย
เก่งอยู่เนาะ
กลางคืนนี่บ่ฮ้องแซวๆอยู่บ่นี่นะ
ห้วยบ่ว่าแหละ หากินเนาะนั่นแหละ
ทั้งได้กินทั้งได้ขายพร้อมก็ถือว่าโอเคแล้วส่ำนี้นะ
บ่มีแนวกินมาผัดกิน
เป็น
ละร้อยบาท
เป็นความมักเฉพาะตัวพี่น้อง แต่ก็ต้องใส่ใจพร้อมอีก
อืมใส่ใจอีดีอยู่
แม่น
คือว่าแหละบ่มีมันได้มาง่ายๆ
ถือว่าได้ส่ำนี้อยู่รอดเดะ แบบว่าได้ขายคุเดือนคุเดือนพี่น้อง
รอดอยู่ หากแต่ว่าเฮ็ด
อย่างน้อยมันก็แบบ
เฮ็ดแต่สิให้ป้าบ่บ่ป้าน่ากินแหละ
แม่น แม่นมันก็เป็น
มันได้คู่มื้อเฮ็ดนะอ่ะ
แบบมันเคยเฮ็ดเดะ บ้านเราพี่น้องก็จักสิเฮ็ดหยังแต่ว่าเพิ่นก็เลี้ยงเลี้ยงหมู เลี้ยงจีนายปลูกเห็ดเนาะฮอดยามปลูกเห็ดก็ปลูกเห็ด โอ้คักอีหลีเสียงฮ้องแซวๆอยู่พี่น้อง
อืมอย่างน้อยๆนะมีความสุข แนมเห็นหั่นเด้ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
มันเห็นผลงานเราเลยเดะจั่งใดก็แบบแต่ละเดือนคือได้มาส่องเบิ่งมันก็เออภูมิใจเดะพี่น้อง
เนาะ อืม เอาคือกันกับอันเฮ็ดนั่นแหละเวลามันออกแล้วเข้าไปคอกเฮ็ดโอ้ยมีความสุขคือหยังนี่แปลก
แม่นแบบว่าเราเฮ็ดได้แล้วมันก็แบบเกิดผลประโยชน์ต่อเราเดะพี่น้องมันเห็นแล้ว
อ่า
แต่ว่าส่วนที่มันตายไปก็แบบมันก็บ่ ค่อยเสียหายปานใดเนาะ
อืม
มันก็แบบส่วนน้อย
หลายสมควรอยู่
แม่นแต่ก็หลักพันโตอยู่แล้ว
บักโซได้ว่าอยากได้นะถาดละร้อยคันขายไข่มัน
อืม
คันไผอยากเอาไปเพาะกะ แต่ว่าคือว่าแล้วมันใช้ความพิถีพิถันคันบ่ใส่ใจก็บ่ได้
แม่นต้องเฮ็ดใช้ความพยายามคักแน่พี่น้อง
จะเอามาทำอีทนะจักถาดนี่
แล้วก็
เอามาสามถาด
ใช้ ความดูแลพร้อมอีก
แล้วก็เอามาสามถาดแล้วก็เลี้ยงแล้วก็เก็บไข่มันแล้วก็บ่ได้ขายดอกรอบแรกนะกิน รอบที่สองจึงได้ขายมาเลยสามสี่รอบนี่แหละเด้นี่
อืม แต่ว่าเวลาโพสต์ลงขายปึ๊บก็คือคนจองไว้เลยเนาะพี่น้อง
อืมเบิด
เพราะว่าบ้านเฮาจักเขาเจ้าสิหากินหยังหั้นเดะคันไปเยื้องก็คือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำกำหนึ่งนี่ก็โอ้ ดีใจแล้วคืนหนึ่ง
หาจนเก็บจนจะตาย
เนาะโอ้ใช้ความพยายามแรงไปเยื้อง ออกมาแล้วเนาะพี่น้องนี่นายของเรา ปลาตัวร้อยบาทมันก็หลายพี่น้อง ใครกว่าเขาไปซื้อธงชาวบาทแต่เขาไปเยื่องอย่างไรเนาะ
เออ
ซื้อร้อยบาทธงชาวบาทเราก็ได้ได้สำนี
ก็ทำไงบอกว่าภาพผม
แต่ว่านี่เนี่ยคือว่าคุ้มค่าแฮง ลองลองแบบจะเรียกพี่น้อง ลองเบิ่งจากลองเบิ่ง ซับ ซับโบงหนึ่งซับของเพิ่น ใช้เวลาเดือน เดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งเดือนปลาย แต่ว่าก็ต้องใส่ใจมันนำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนเนาะทุกคน อะไรพี่น้องตามมาวันนี้ก็สิขอจะลาขอบใจเพื่อนทุกทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ บ่าวแป๊บสวัสดีเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่ บาย พามาเบิ่งธุรกิจบ้านบาวาเนาะพี่น้อง